ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ คุณตาวัยใกล้100 ปียิ้มดีใจรับเงินพระราชทานขวัญถุงจากกองทุนแม่ของแผ่นดิน บอกว่ายังปั่นจักรยานไปตลาดได้สบาย พร้อมที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนในชุมชน ว่าคนแก่ในวัยใกล้100 ปี ยังคงมีสุขภาพแข็งแรงโดยไม่ต้องพึ่งพายาเสพติด โดยที่ศาลาประชาคมบ้านแหลมว่าหมู่ 10 อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราจัดพิธีอัญเชิญเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน และกิจกรรมวันกองทุนแม่ของแผ่นดิน ภายใต้แนวคิด2ทศวรรษกองทุนแม่ของแผ่นดิน ครอบครัวอบอุ่น ชุมชนเข้มแข็ง โดยมีการตั้งขบวนแห่รอบชุมชน สวยงามยิ่งใหญ่ รวมใจสวมใส่ชุดไทยสีฟ้าตระการตา มีนางสาวสุวิชาเนียนทศาสตร์ ประธานเครือข่ายคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน อำเภอแปลงยาว กล่าวแสดงความรู้สึกยินดี ที่วันนี้ได้รับเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งหมู่บ้านนั่นก็คือหมู่บ้านแหลมว่าหมู่ 10 หลังพิธีการเสร็จสิ้นทุกคนต่อแถวนำเงินสดส่วนตัวร่วมหยอดลงในกล่องสมทบทุน กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านแหลมว่า โดยคุณตาชงอายุ 97 ปีที่มาร่วมกิจกรรม อย่างยิ้มแย้มแจ่มใสบอกว่าภูมิใจ ดีใจมาก ซึ่งตนก็พร้อมจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนในชุมชนเห็นว่าคนแก่ในวัยใกล้100 ปียังคงมีสุขภาพแข็งแรง โดยไม่ต้องพึ่งพายาเสพติด สุดเวทนาพบช้างเพศผู้วัย 4-5 ปีลอยขึ้นอืดเสียชีวิต ในพงวัชพืชคลองน้ำธรรมชาติ ชายป่าท้ายหมู่บ้านหนองกระทิง แค่เพียงไม่ถึง2 สัปดาห์ลูกช้างป่ากลับสู่ดาวไปถึง2 โดยอบต.ท่ากระดานประสานทหารพรานที่ 1306 ลงพื้นที่ร่วมตรวจสอบหลังรับแจ้งจากชาวบ้าน ว่าพบลูกช้างป่าเสียชีวิต ในคลองน้ำธรรมชาติ กลางป่าท้ายหมู่บ้านหนองกระทิงหมู่ที่ 20 ผู้สื่อข่าวก็ได้ร่วมลงพื้นที่ไปพร้อมกับทีมเจ้าหน้าที่ทหารพรานที่ 1360 เพื่อความปลอดภัย ด้วยพื้นที่นั้นรับแจ้งอยู่ระหว่างการพยายามผลักดันโขลงช้างป่ากว่า 80 ตัว ที่ออกหากินในพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน โดยมีการใช้โดรนบินเฝ้าระวังด้วย เบื้องต้นพบลูกช้างป่าเพศผู้วัยประมาณ 4-5 ปีลอยอืดอยู่ในคลองธรรมชาติ ที่มีวัชพืชน้ำหนาแน่น บริเวณชายป่าท้ายบ้านหนองกระทิง จึงประสานนำรถแมคโครพร้อมทีมหมอทำการตรวจตามขั้นตอน ด้วยเป็นลูกช้างป่าที่เสียชีวิต วันโขงช้างป่าที่พักอาศัยจัดดาหน้ากันมา ส่วนสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตจากธรรมชาติสัตว์ คือลูกช้างในวัยประมาณ 4-5 ปีจะซุกซน แล้วอาจจะหลงจากโขลงแม่ พลัดตกลงในคลองธรรมชาติ ที่มีวัชพืชปกคลุมหนาแน่นจนจมน้ำเสียชีวิต เสี่ยชาติแก้วตาทิพย์ที่ปรึกษากตตร.จังหวัดสมุทรปราการ พร้อมซ้อแอนภริยา จัดงานเลี้ยงฉลองความสำเร็จบัณฑิตใหม่ป้ายแดง เสี่ยอ๊อฟพรชัยแก้วตาทิพย์ ลูกชายที่สำเร็จการศึกษาจากคณะบริหารธุรกิจ สาขาการจัดการมหาวิทยาลัยศรีปทุม โดยมีเพื่อนพ้องน้องพี่ แขกผู้มีเกียรติหลากหลายวงการ รวมทั้งศิลปินดาราร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง โดยภายในงานมีการจัดโต๊ะจีน มีการแสดงดนตรีจากวงดนตรีชื่อดัง จากจังหวัดเพชรบุรี และศิลปินไก่กะละมัง มาขับกล่อมให้กับผู้ที่มาร่วมงาน บรรยากาศเป็นไปด้วยความชื่นมื่นอบอุ่น นักวิ่งไทยต่างชาติกว่า 2,000 คน ร่วมวิ่งเบตง 21 Half Marathon ครั้งที่ 3 กระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจเมืองเบตง โดยนายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ปล่อยตัวนักวิ่งเบตง 21 Half Marathon ครั้งที่ 3 ที่ทางสมาคมผู้ประกอบการพ่อค้าในพื้นที่เบตง ร่วมกับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดยะลา เทศบาลเมืองเบตงและอำเภอเบตง จัดขึ้นระหว่างวันที่ 23-24 พฤศจิกายน เพื่อเป็นการยกกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาและสร้างสรรค์ เสริมสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว และกระตุ้นการท่องเที่ยวเศรษฐกิจในพื้นที่อำเภอเบตง โดยมีนักวิ่งทั้งไทยและต่างชาติเข้าร่วมประมาณ 2,000 คน ซึ่งตลอดสองข้างทางที่นักกีฬาวิ่งผ่าน ก็จะมีพี่น้องประชาชนคอยส่งเสียงให้กำลังใจกับนักวิ่ง ในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ตชด.และอาสาสมัครกองกำลังภาคประชาชน ก็อำนวยความสะดวกด้านการจราจรและรักษาความปลอดภัยให้กับนักกีฬาตลอดเส้นทางด้วย
สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ
คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์งาน DTF DFT ชุดกีฬาเสื้อทีม เสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม 0830706560 สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ